อัปเดตด่วนล่าสุดนะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายนจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก สี่สิบ จังหวัด สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันต่อนะครับ ซึ่งวันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สภาพอากาศจังหวัดของทุกๆท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็ลองเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันดูนะครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมฝากทุกๆคนนะครับเพียงหนึ่งวินาทีเท่านั้นฝากกดไลค์ให้ผมด้วยและกดติดตามให้ผมด้วยมันจะเป็นกำลังใจให้กับผมมากๆเลยครับ ซึ่งเรามาดูภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนเวลาประมาณตอนสายๆเราก็จะพบการก่อตัวของกลุ่มฝนในพื้นที่ภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคใต้ตอนบนไม่ว่าจะเป็นจังหวัดตราดจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดระยองรวมถึงจังหวัดชลบุรี ส่วนภาคใต้ก็มีฝนตกนะครับในจังหวัดชุมพรระนองพังงาซึ่งเรามาดูในส่วนของลมฐานเมฆกับลมบนกันต่อนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ภาพด้านซ้ายมือนั่นก็คือลมฐานเมฆด้านขวามือนั่นก็คือลมบนลมห้าร้อย ซึ่งเราสังเกตนะครับจากลูกศรสีดำที่อยู่ด้านซ้ายมือ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ด้วยกำลังปานกลาง และมีการฟอร์มตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวมัตตบัน เมื่อเราตีเป็นร่องมรสุมก็จะเห็นได้ว่าร่องมรสุมพาดผ่านในพื้นที่อีสานกลาง อีสานล่างภาคตะวันออกและพื้นที่ภาคกลางรวมถึงภาคเหนือตอนล่าง ซึ่งเพื่อความละเอียดทุกคนลองสังเกตดีๆนะครับหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้ดูจากลูกศรสีดำ หย่อมดังกล่าวเขาดึงลมตะวันออกเฉียงเหนือลงมาปกคลุมในพื้นที่ประเทศไทยตอนบน ดังนั้นลมตะวันออกกับลมตะวันตกมาพบกันจนเกิดฝนแนวการพัดสอบเนี่ยก็จะอยู่ในพื้นที่ภาคกลางทั้งหมด ภาคตะวันออกทั้งหมดอีสานล่างทั้งหมด อีสานบนบางส่วนและอีสานกลางบางส่วนนะครับส่วนภาคใต้ก็มีลมพัดสอบ เราดูทางด้านขวามือนะครับดูจากลูกศรสีดำนี่ก็คือลมตะวันออกเฉียงเหนือที่ลงมาและเราดูจากลูกศรสีชมพูนี่ก็คือลมตะวันตกเมื่อลมตะวันออกเฉียงเหนือผ่านพื้นที่ภาคตะวันออกลงมาในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนลมทั้งสองทิศทางก็จะมีการเบียดเข้าหากันสังเกตนะครับจากสี่เหลี่ยมสีดำนี่ก็คือบริเวณที่มีการพัดสอบของลมครับดังนั้นพื้นที่ภาคใต้ก็ต้องระวังนะครับในช่วงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบ กันยายนมีโอกาสนะครับที่จะมีฝนตก มาดูในวันที่ สิบแปด กันยายน ก็จะเห็นได้ว่าตัวหย่อมความกดอากาศต่ำก็จะขยับนะครับเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศเวียดนามมากขึ้น และหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่ทะเลจีนใต้บางส่วนก็จะขยับเข้ามาในพื้นที่ประเทศเวียดนามและประเทศกัมพูชามากขึ้น สำหรับบริเวณภาคใต้ในวันพรุ่งนี้ วันที่ สิบแปด ครับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีกำลังแรงแบบมากขึ้นครับเป็นสีแดงแสดงถึงความเร็วของมรสุมมากกว่า ยี่สิบเจ็ด นอตส่วนลมบนที่อยู่ด้านขวามือที่ปกคลุมภาคใต้เป็นสีเหลืองเหมือนกันและทิศทางเหมือนกันอีกดังนั้นลมบนกับลมล่างเขาจะเหนี่ยวนำซึ่งกันและกันเพราะทิศทางของเขาเหมือนกันบวกกับลมฐานเมฆที่อยู่ด้านซ้ายมือมีกำลังแรงโอกาสที่ภาคใต้จะมีฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้สูงนะครับโดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งตะวันตก ซึ่งมาดูในวันที่ สิบเก้า กันยายนก็จะพบว่าตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำเขาก็จะขยับเข้ามาในพื้นที่อีสานล่างในวงกลมสีดำนั่นก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำครับที่เคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ของอีสาน และเราดูดีๆนะครับเมื่อมีหย่อมความกดอากาศต่ำเข้ามาแบบนี้เนี่ยแนวการพัดสอบของลมก็จะขยายตัวเป็นบริเวณกว้าง พื้นที่ที่อยู่ในแนวกรอบสี่เหลี่ยมนะครับก็คือพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกอีสานล่างและอีสานกลางดังนั้นต้องระวังนะครับส่วนลมบนก็จะเห็นว่าลมฝ่ายตะวันออกก็ยังปกคลุมพื้นที่ไทยตอนบนอยู่ฝนก็จะเคลื่อนตัวจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกส่วนภาคใต้ฝนจะเคลื่อนตัวจากทะเลอันดามันขึ้นฝั่งในพื้นที่ภาคใต้ ดังนั้นครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง ยี่สิบ กันยายนโอกาสการเกิดฝนทั่วไทยค่อนข้างดีนะครับโดยพื้นที่ภาคเหนือเนี่ยจะมีฝนตกประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ กับมีฝนตกหนักบางพื้นที่ส่วนภาคกลางนะครับก็จะมีฝนตกประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตกในช่วงบ่ายจนถึงตอนค่ำ สำหรับภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็จะมีฝนตกถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต ซึ่งเรามาติดตามปริมาณน้ำฝนกันต่อนะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด นะครับเวลาประมาณตอนบ่าย ฝนส่วนใหญ่ตกหนักมากนะครับในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑล ราชบุรี เพชรบุรี กาญจนบุรี อำเภอไทรโยค กำแพงแสน นครปฐม บางเลน สองพี่น้อง อู่ทอง สุพรรณบุรี ศรีประจัน อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สามโคก ปากเกร็ด สระบุรี รวมถึงพื้นที่อ่างทอง วงเวียนสระแก้ว หันคา โคกสำโรง จังหวัดชัยนาท ด่านช้าง บ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี หนองฉาง ลานสัก นครสวรรค์ ระวังฝนตกหนักนะครับ ส่วนภาคตะวันออกก็มีฝนตกในจังหวัดจันทบุรี จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดสระแก้วนะครับ ส่วนอีสานก็มีฝนตกบางพื้นที่ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ นามน ร้อยเอ็ด บ้านเดชอุดม บ้านดงเย็น กุฉินารายณ์ บ้านแดง มีฝนตกระวังกันด้วย ส่วนภาคใต้ก็ยังไม่มีฝนนะครับตอนบ่ายวันที่ สิบเจ็ด มาดูตอนเย็นในวันที่ สิบเจ็ด มีฝนตกหนักนะครับในพื้นที่อีสานล่าง ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดอุบลราชธานี ศรีสะเกษ สำโรง เบญจลักษ์ กันทรลักษ์ ไพรบึง รวมถึงพื้นที่ห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิ สนม คำเขื่อนแก้ว ยะโสธร ทรายมูล ป่าติ้ว อำนาจเจริญ เสลภูมิ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ โพนทอง นครราชสีมา อำเภอพิมาย โนนสูง สีคิ้ว โชคชัย ไทยสามัคคี ส่วนภาคกลางนะครับก็มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทุกจังหวัดนะครับ สำหรับภาคเหนือและภาคใต้ยังไม่พบสัญญาณการเกิดฝน สำหรับเวลาประมาณตอนค่ำอีสานนะครับก็จะมีโอกาสมีฝนตกหนักหลายพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด บ้านไผ่ พยัคฆภูมิพิสัย นาเชือก บัวใหญ่ บ้านประทาย กูเมือง บุรีรัมย์ กระสัง สุรินทร์ ศรีขอรภูมิ สนม ห้วยทับทัน ปราสาท พลับปลาชัย สังขะ ภูสิงห์ มีฝนตกหมดเลย รวมถึงอีสานบน ก็มีในจังหวัดหนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย จังหวัดเลย น้ำโสม นากลาง บ้านนาคำ บ้านดงสวรรค์นะครับ ส่วนตอนดึกๆนะครับ ประมาณเที่ยงคืนของคืนนี้เนี่ย ก็มีโอกาสมีฝนตก ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วานรนิวาส นครพนม ศรีสงคราม หนองคาย บึงกาฬ อุดรธานี หนองบัวลำพู มาดูในวันที่ สิบแปด เวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้า ไทยตอนบนการเกิดฝนไม่มีนะครับ ส่วนภาคใต้มีฝนตกในจังหวัดตรัง จังหวัดกระบี่ จังหวัดพังงา ภูเก็ต ระนอง สำหรับช่วงบ่ายในวันที่ สิบแปด ก็มีฝนตกในพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ ในจังหวัดระยอง ปลวกแดง หนองใหญ่ ชุมแสง ภาคกลางก็มีฝนตกในจังหวัดราชบุรี จังหวัดกาญจนบุรี แต่การกระจายตัวของฝนยังไม่มาก สำหรับตอนเย็นในวันที่ สิบแปด มีฝนตกในพื้นที่ภาคกลางนะครับ ในพื้นที่อ่างทอง ศรีประจัน อินบุรี โคกสำโรง วังม่วง สระบุรี รวมถึงพื้นที่จังหวัดชัยนาท จังหวัดอุทัยธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดสุพรรณบุรี ศรีประจัน ส่วนอีสานก็มีฝนตกในจังหวัดสุรินทร์ ศรีขอรภูมิ สนม ห้วยทับทัน สังขะ ภูสิงห์ ไพรบึง กันทรลักษ์ เบญจลักษ์ ศรีสะเกษ ยางชุมน้อย สำโรง เดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนตอนค่ำในวันที่ สิบแปด มีฝนตกหนักในพื้นที่ภาคตะวันออกในจังหวัดจันทบุรีและจังหวัดตราด ส่วนภาคเหนือก็เริ่มมีฝนตกในจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดเชียงใหม่ และตกหนักในพื้นที่อีสานนะครับ ในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษศรีเมืองใหม่ บ้านเดชอุดม พิบูลมังสาหาร กันทรลักษ์ เบญจลักษ์ ไพรบึง พยุง ห้วยทับทัน ศรีขอรภูมิ สนม สุรินทร์ ปราสาท สังขะ พลับพลาชัย บ้านกรวด นางรอง บุรีรัมย์ กระสัง บ้านตะขบนะครับ มีฝนตกหมดเลยในพื้นที่อีสานล่างในวันที่ สิบแปด นะครับ มาดูเที่ยงคืนของคืนวันที่ สิบแปด มีฝนตกหนักในพื้นที่อีสานบนทุกจังหวัดนะครับ สำหรับตอนเช้าในวันที่ สิบเก้า มีฝนตกหนักในจังหวัดสุรินทร์ สนม ศรีขอรภูมิ สตึก พยัคฆภูมิพิสัย วาปีปทุม ร้อยเอ็ด มหาสารคาม กาฬสินธุ์ครับ ภาคตะวันออกก็มีฝนตกตามชายฝั่งระยอง จันทบุรี และตราดครับ สำหรับช่วงบ่ายวันที่ สิบเก้า กันยายน ก็มีฝนตกนะครับในพื้นที่ภาคกลาง ไม่ว่าจะเป็นกาญจนบุรี ราชบุรี สุพรรณบุรี กรุงเทพ และปริมณฑล ตอนเย็นในวันที่ สิบเก้า ฝนตกหนักในพื้นที่ภาคกลางทุกจังหวัด ภาคตะวันออกทุกจังหวัด และตกในพื้นที่อีสานล่างทุกจังหวัดเหมือนกันเลยกับวันที่ สิบแปด ครับ ตอนเย็นในวันที่ สิบเก้า สำหรับตอนค่ำในวันที่ สิบเก้า ฝนก็จะขยับเข้าสู่อีสานกลางและอีสานบน ซึ่งภาคเหนือก็จะมีโอกาสมีฝนตกด้วยในวันที่ สิบเก้า ตอนค่ำคืนนะครับ และตอนดึกๆนะครับก็จะตกในพื้นที่อีสานบนกับพื้นที่ภาคเหนือในคืนของวันที่ สิบเก้า ตอนดึกนะครับ สวัสดีครับ